หมดแล้ว จะเอาให้หมดเลยน้ำอ่ะไม่เอาไม่หมดสบู่อ่ะ
โอเค ตัวตะเหลือละโชลีเน่แหล่ตะแหล่พอดี ซาดใหญ่เดี๋ยวไปเอาน้ำให้ ลีลีเละตะแหล่ดีกว่าเผื่อจะจอมันแล้วขอเละ
ก็จอนี่แล้วก็จอนี่แล้วก็จอนี่แล้วก็จอนี่
จริงนะสะอาดไหม หนึ่ง
แป้ง พอแล้ว
มันสะอาดไหม สะอาดไหม ล้างตั้งแต่ปีละโวแล้วยังไม่สะอาด เอาเช็คดีๆเดี๋ยวเช็ดไม่ดีเดี๋ยวเหม็นเนอะพอนอเตอร์นะ
งัดงัดทำงัดทำ
พอนอเตอร์นี่ขาหนีบนี่เป็นอันนี้หมดเด้อเช็คให้แห้งเด้อลูก
กุย
เออคืออีถอบ
จับก็จับ จับ จับ
เอาเอาแต่นี้ ไม่เอา เก็บดีๆเก็บดีๆ อี อันนี้อู่นี้หอ ถามหน่อยอี เช็ดแห้งไหมยัง ก็ก่ออ่ะ โอ้ พูดภาษาดอกไม้ได้ พูดแต่ภาษาพูดแต่ภาษาขี้หมา
อะไรนะ มาม่าแหละพูดภาษา
อันนี้ไงเป็นตัวนี้คือเมื่อวาน อีกแล้วตอนนี้ใส่ อีกเยอะ
แบบแม่
อีตอนนี้เบ็ด
ตาครับ ตาครับ ตาครับ
นะฮะ นะฮะ
ตาครับ ตาครับ ตาครับ
ตัวลาโปโปน่าดูแปรงฟันด้วยกินยา
แต่ หนู หนูใส่ชุดแบบนี้อีกแล้ว เดี๋ยว
เพราะมันแบบไหนล่ะมันบางงั้นอ่ะโป๊ะ
ดูดูนะ ไม่ใช่ของเต้าของพี่สาวของผู้หญิงเดี๋ยวเต้าเป็นกระเทย